หนันเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆ เป็นขุยๆเลยค่ะแล้วยิ่งแบบไปเจออากาศหนาวๆนะโอ้โหเราเองอ่ะก็อยากมาแชร์เพราะว่าเราลองมาหลายตัวมากๆ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นผลเลย แต่ตัวเนี้ยเห็นผลชัดเจนสุดๆ ตอนนี้นะก็คือ Body Butter Coconut โดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่ชอบอะไรที่มันมีสารเคมีเลย เพราะว่าโดยปกติเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆ แล้วเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยมีส่วนผสมของธรรมชาติสุดๆ ตั้งแต่น้ำมันมะพร้าว shea butter น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน แล้วก็มีน้ำมันเมล็ดอัลมอนด์ เนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อออกข้นๆขาวๆนะคะ กลิ่นจะมีความเป็นมะพร้าวแบบชัดเจนมากนะคะทุกคน เนี่ยเอาไว้ทาไม่ใช่แค่ทาหน้าหนาวนะคะ ทาเนี่ยก็คือแบบทำงานในห้องแอร์หรือว่าทำงานที่เหมือนแบบอุณหภูมิมันจะแห้งๆอ่ะเราทาได้ทุกวันเลยนะ เพราะว่าแบบเขาจะช่วยบำรุงผิวเราดีมาก อย่างเนี้ยคือทาทุกวันเพราะว่าเป็นคนผิวแห้งไงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับการผิวแห้งมันรู้สึกเหมือนแบบเอ้ยสุขภาพไม่ดี สมัยนี้เราเนาะมันก็ต้องแบบเอ้ยดูสุขภาพดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราลืมบอกไปว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นของแบรนด์ Tropicana Oil นะคะ คือแบบหาซื้อได้ทั่วไปเลยตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าแบบไปที่ไหนก็เจอเอาง่ายๆอะฮะ